สวัสดีครับพบกับ JustButMe อีกแล้วนะครับผม อันนี้มีปัญหานะครับ ใครที่ลง Windows 11 แล้วปิดเครื่องไม่ได้เหมือนของผมนะครับ ถ้าใครรู้แล้วก็ฝากบอกต่อคนที่ไม่รู้ด้วยนะครับผมนี่ ผมกดปิดเครื่องแล้วมันไม่ยอมปิดนะครับ นี่ครับกด shutdown นี่ครับผม กด shutdown แล้วกด shutdown เหมือนว่าเหมือน restart คอมพิวเตอร์ธรรมดานะครับดูนะครับ ผมก็ไปเจอวิธีแก้มาแล้วครับผม นี่นะครับผมก่อนอื่นเราก็มาที่นะครับ Control Panel นะครับผมนี่ครับ กดคลิกเข้าไปนะครับพิมพ์ก็ได้นะครับผม ถ้าของใครเป็นแบบนี้ที่ยังไม่เคยเข้า Control Panel นะครับก็ คลิกตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่อันที่2นะครับกด แล้วก็จะเป็นหน้าตาไอคอนแบบนี้นะครับแล้วก็กด ที่ Power Option นะครับผม แล้วก็ Change Plan Setting นะครับแล้วก็ Change Advanced Power Setting นะครับแล้วก็นี่ครับมาที่คำว่า PCI นะครับ Express นะครับกดบวกตรงนี้นะครับ ก็มีตัวเดียวนะครับก็กดบวกตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวหนังสือสีฟ้านี้นะครับผม แล้วก็กด เลื่อนลงมานะครับก็ ติ๊กตรงคำว่า off นะครับ แล้วก็ apply แล้วก็กดโอเคนะครับ อันนี้ก็กากบาทออกไปเลย กลับมาที่ CMD นะครับ Command Com นะครับ CMD นะครับแล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วกด Run as Administrator นะครับผม กด yes แล้วก็ใส่คำสั่งเข้าไปเลยนะครับผม ก็ power นะครับ power นะครับ power cfg นะครับพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับก็กด วรรคหนึ่งทีนะครับแล้วก็ ขีดแล้วก็ h นะครับ ก็วรรคหนึ่งทีแล้วก็ off นะครับ off นี่เลยนะครับผมพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับ แล้วกด enter หนึ่งทีนะครับผม นี่ครับแล้วก็ใส่อีกหนึ่งคำสั่งนะครับ ก็ s f c นะครับ ก็วรรคหนึ่งทีนะครับ ก็ slash นะครับ ก็พิมพ์ scan now นะครับ scannow นะครับ ตามนี้ได้เลยนะครับผมแล้วกด enter ได้เลยครับผม ต่อไปแบบนี้เราก็รอนะครับ รอตรงนี้นะครับผม มันจะสแกนนะครับ ให้ครบ 100% เลยนะครับเราก็ รอนะครับ ทำได้แค่รอนะครับผม ครับผมก็ครบ 100% แล้วนะครับผมนี่ครับ ครบ 100% แล้วกดกากบาททิ้งได้เลยนะครับผม แล้วก็กด restart 1ทีนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง JustButMe ด้วยนะครับผม ก็ฝากบอกต่อสำหรับคนที่ยังไม่รู้หรือของใครเป็นอาการแบบนี้นะครับผม อันนี้ของผมก็เพิ่งเป็นเลยนะครับ คลิปนี้ผมก็ไปดูคลิปของต่างประเทศมานะครับ ก็เลยเอามาบอก เพื่อนๆต่อนะครับผม พอ restart เสร็จแล้วนะครับผม ก็ กดปิดเครื่องดูนะครับ กด shutdown ดูเลยนะครับผม นะครับ มันจะเหมือนตอนต้นคลิปหรือเปล่านะครับผมกด shutdown แล้วเหมือน restart นะครับ นี่ครับคอมปิดแล้วนะครับผมนี่ครับไม่เหมือน restart เหมือนตอนต้นคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง JustButMe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม